เฮ้ย
เหี้ยเกือบตายกู รถเกิด2ตัวอามิตี้กับแรงเลอร์ เอ้ยเหมือนส้มลงเลย
แต่ชอบ
พี่โดนแฟดว่ะ
ไปกลางตัดกลางตัด
เออโดนแฟดโดนแฟด หลังส้มหลังส้ม ตายตาย
ไม่โดนเลย
เออหลังส้มตัวหนึ่งหน้าต่าง หน้าต่างหลังส้มมีนะ ยังอยู่ยังอยู่นะ ยังไม่บุกเลยเวน เอ้ยลงมาแล้วเอ็มบันไดนะบันไดขึ้น
โอ้แฟด
ขวาอีก
เกมนี้ สนายกลมึงยังไม่ไหวมึงยังสนายอีกเหรอ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
<laughs> กูบทสนดอกก็ดูชื่อเขาดิ แฟดหลังส้มว่ะเออพี่โดนแฟด
เฮ้ยตัดตัดตัด ตัดแล้ว
พี่ตายละเอ้ยเหี้ยไม่ตายวะ หำใหญ่ช่วยชีวิต
โอ้
ซอกใจซอกใจตายตาย ตายแล้วตายแล้ว ไม่มีคนดูส้มนะเอ็ม สามแยกตัวหนึ่ง
ลงละ
ยังไม่ดูไอ้ส้นตีน เหลือแค่นี้แก
ตาย
BK หลังมึงเพื่อน หมด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดี๋ยวพี่ดูต้มเอง เออดูดิมันจะมาไหม
ตรงคือตรงไหน
เออดูแลดูแลไอ้เหี้ยแม่งดูแลสัตว์แมงวันตอมขี้จัดไอ้เหี้ย
เรียบร้อยระเบิดกลาง
เอ้ยห้องเหล็ก ห้องเหล็กสอง
เหล็กมา โอ้ซ่า
เริ่มลงแล้ว
มีผ้าส้ม วางตัวหนึ่ง
ระวังตายแล้ว ไม่ตายเว้ย
วางอยู่นะ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
โอ้ยสัส
อยู่ใต้บันได ใต้บันได
แฟดแฟด
ระเบิด ไม่ดึงไม่ถึง
ระเบิดถูกกู้ ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เกือบแล้วไอ้เหี้ย ส้ม ตายตาย ส้มมา เพื่อนเอาอยู่ว่ะ
แยก
ไม่เห็นวะ
ไปทางห้องเหล็ก
เกิดมา ห้องเหล็กหมดเลยวะเนี่ยเอ็มห้องเหล็กจะเกิดมันอะ
ห้องเหล็กห้องเหล็ก
เกิดมาตัว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ้ย
ห้องเหล็กมา
โอ้แตกแล้ว
พี่เอาห้องเหล็กก่อน
โอ้แฟดมุด
ห้องเหล็กไม่เข้าอะส้มว่ะ ไอ้แฟดเข้ามา แฟดจากใต้ท่อมา
กลางส้มจะวิ่ง ดูอยู่ดูอยู่
ท่อโดนจะดูท่อให้
ตกใจ
หน้าตึก ระวังใต้ท่อระวังใต้ท่อ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ผมแฟดให้พี่ แฟดสองผมแฟดแล้วนะ
แม่งโดนหมดอ่ะ
เฮ้ยเข้า ไอ้เหี้ยซากกลางส้ม
โคตรสวยอ่ะไอ้เหี้ยเอาไปแก้วะ แฟดสวยจัดแม่งเอ๋อหมดเลย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
โดนหมดเลยเหรอ่ะ
ภารกิจลุล่วง
สองตัว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยืนเอ๋อ ไอ้เหี้ย ตัวแรกแม่งยิงไอ้สัตว์คิดว่าแม่งไม่โดนที่ไหนได้ยิงมั่ว
พ่อตัวนึง
พี่อยู่ส้ม
พ่อตาย
กลางส้มตัว
ยังมุด
กลางส้มตัวนึงพี่ได้ส้มนะ
ตายละ
เฮ้ยยังไม่ทำมิ่ง โอ้โหโดนแฟดไอสัตว์เอ้ย อู้จะแสงหาพ่อมึงเหรอ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
กลางส้ม หรอ
โง่ไม่ผ่านไอสัตว์พวกแม่ง เหมือนเล่นแบบไม่ใส่หูฟัง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อะไรนะพี่
เหมือนแม่งไม่ใส่หูฟังอะ
<laughs> ไม่วิ่งขนาดนั้นไม่ได้ยินอีก
กลางส้มเยอะจัด โดนแฟดว่ะ
รถในตึกให้
ในส้มมี สามใบส้มตัวนึง ตายตาย เรียกวิ่งได้ไงวะ
นั่นในห้องเหล็ก
อะไรน้อง
ตาย
โอ้โหโดนแฟด ตัวเอง
โอ้โหมิสไซล์ นิดเดียวแม่งโดนกลางส้มยิง
อยู่กลางส้มตัวนึงอ่ะ
อยู่ มิดเอพี่ แล้วก็ส้ม ตอนนี้ไม่เห็นนะ ฟังคนนึง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้สัตว์ โอ้ย เกะกะใช่ไหม
ทำใจ
ระเบิดติดแม่งหมดเอ้ยกลางตึกมา ตายตาย
กลางส้มตายกลางส้มตาย พี่ลงส้มไหม เอ็มมีแฟดปะแฟดกลางส้มให้หน่อยเดี๋ยว
แป๊บนึงพี่
พี่จะเข้าส้มละ
แปดหนึ่งแปดลูกเดียวนะ
แฟดหนึ่งแฟดสอง โอ้โหเพื่อนโอ้
เรียบร้อย
ยบีเคเค ไอ้เหี้ย เกิดมัน ได้ส้มสอง สามใบส้มกับเกิดมัน
มาดิ โอ้ไม่โดน
นี่ ขวานจะอะไรไปสู้กับพวกวะ แล้วเดี๋ยวพี่ตัดกลางส้มไว้ให้
ผมตาม
พี่ออกจากทางตึกอ่ะ
ผมควันมุดฮะ
อ่า
โอ้ควันเลยวะ
พี่ควันละ
โอ้แฟด
มันเห็นแล้วอ่ะ ไอ้บี50สองตัวเอ็มสองตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึงกลางส้ม
โอ้แฟด
เอ้ยไม่สองละมีอีกสองอะ หลังเอ็มผมแม่งหายแฟตก่อน
แม่งแฟด
โอ้ย นี่เล่นแปดตามเหรอวะ
มุดเลยพี่สักเกม
ได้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 
ผมเข้าพี่ออกไหนพี่ออกหน้าตึกเหรอ
พี่ออกหน้าตึกเออ
ผมเข้าท่อให้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่รู้จะวิ่งทันแม่งปะ
เดี๋ยวผมต้องลอง ไปแล้ว
โอ้โห คืบเลย
ไอ้เหี้ยออก
<laughs> เดี๋ยวชิบหาย
หน้าตึกมาก็แดงแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> เยอะจัดอ่ะ
ไม่ work ไม่ work
ไอ้เหี้ยเขายืนรอสาวก็บอกอะ
ทีมเรามันตามเราไม่ทันนะดิ
รออะไรอ่ะ ต้องช้าๆว่ะเพื่อเราแม่งไม่ไหว
ยิง
User disconnected from your channel.
ใครออกวะ
ไว้สมาแพ้
ไม่แพ้หรอก
โอ้โห
กลางส้มตาย
ตุ้ม
ไหนวะ
อยู่ท่อ ขับไปแล้ว
ไม่กลับไม่กลับ
ห้องเหล็กตัวหนึ่ง มุดน่าจะมี
ไอ้โอ้ยโอ้ยเฮียเห็นกูได้ไงวะ
โอ้ปิงจัด ตึกมาเกิดเรา
โอ้โหไอ้เหี้ยหลังแล้วยังเข้าอีก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เริ่มโดนว่ะไอ้พี่ช่วยข้างหน้ามาเดี๋ยววะ ศพแม่งอันนี้แหละแม่งควันเหลืองเลยไอ้เหี้ยมองไม่เห็น ทางส้มแฟด ดูท่อให้
วันปิดกลางส้มไหมนะ
ได้แฟดแอเบิร์ดมาทางส้มเบิร์ด
ท่อ
ท่อมีนะ ส้มตายส้มตาย รอแป๊บนึงพี่ปาต่างแรกให้ ไม่โดนหรอ หมดเวลาเดี๋ยวพี่แฟดเข้าให้2ลูก
ได้
แฟด1แฟด2เดี๋ยวพี่วิ่งไปด้วย มุดมา
หลับเลย
อะไรติดเที่ย
กลางส้ม เอาดี
หลังส้ม
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
อยู่ส้มประตูส้ม ออกหลังส้มไปละ
ตัวหนึ่งหายไปไหนวะ
ในส้มตัวหนึ่งขึ้นเกิด ได้ไหมขึ้นเกิดมัน ไม่รู้นะ
อ้าว
เหล็ก
ไอสัตว์มายังไง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ